เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ทุกคนช่างแสนดี หวังหยางยิ้มน้องเจ้าเอ๋ยบางครั้งฉันก็สงสัยนะว่านายมาจากชนบทจริงเหรอฉันไม่ได้หมายความเป็นอย่างอื่นหรอกไม่ใช่ว่าฉันดูถูกคนในชนบทนะแต่ฉันแค่รู้สึกว่านายค้าขายได้ฉลาดกว่าคนในเมืองเสียอีก เจ้าเหวินเทากล่าวพี่หวังขอบคุณสำหรับคำชมของพี่นะผมเป็นคนในชนบทของแท้จริงแท้จริงผมรู้ดีว่าคนเมืองต่างก็ดูถูกคนในชนบทเพราะคิดว่าพวกคนในชนบทเป็นพวกบ้านนอกไม่เคยมีประสบการณ์แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนก็เหมือนคนในเมืองนั่นแหละที่บางคนก็ไม่มีประสบการณ์เหมือนกัน ผมทำธุรกิจให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์พี่ชนะผมชนะทุกคนชนะร่วมกันพี่ได้ผมได้ทุกคนก็ได้ร่วมกันค้าขายแบบนี้ถึงจะดำเนินต่อไปได้ไม่งั้นถ้าให้ผมได้เงินคนเดียวหลังจากนี้ใครจะอยากค้าขายกับผมละจริงไหม เหตุผลนี้แหละหวังหยางพยักหน้า เจ้าเหวินเทารินเล่าให้อีกฝ่ายจนเต็มแก้วอีกครั้งดังนั้นผมก็เลยพูดความจริงกับพี่หวังที่ดินผืนนี้ผมแค่เช่าไม่ได้ขายเงินค่าเช่าผมเอาไม่เยอะแล้วก็ไม่เพิ่มภาระให้พี่ด้วยส่วนนะผมที่ดินผืนนี้จะไว้ให้ลูกชายทำกิจการภายภาคหน้าจะมีหรือไม่มีอนาคตก็ยังมีข้าวให้กินผมที่เป็นคนแก่ก็จะได้ไม่รู้สึกผิดกับเขาด้วย น้องเจ้าพูดอะไรแบบนี้เนี่ยคนฉลาดแบบนายยังต้องกังวลว่าลูกชายจะไม่มีข้าวกินอีกเหรอ มีข้าวให้กินก็ต้องได้กินดียิ่งขึ้นจะได้ให้ครอบครัวของเขาได้เดินหน้าต่อไปเป็นแบบนั้นผมก็ยิ่งมีความสุขพี่หวังว่ายังไงล่ะพวกเราก็เป็นคนจริงกันทั้งนั้นถ้าต้องทำเรื่องไม่จริงพวกนั้นหลอกได้ไม่ได้ยังไงพี่ก็ว่ามาตรงๆเลย หวังหยางทราบที่ทำเลของฟาร์มกระต่ายแล้วเพียงแต่ไม่คิดจะซื้อช่วงหลายปีมานี้สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการขนส่งที่คล้ายกับการหยิบเงินเลยจริงๆเขาเองก็ต้องการสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อขยายธุรกิจแต่เพิ่งจะมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาเจ้าเหวินเทาก็มาส่งให้ถึงบ้านนี่มันเรียกว่าอะไรกันอยากจะนอนก็มีหมอนส่งมาให้ประมาณนั้นเลย น้องเจ้าแล้วนายตัดสินใจว่าจะปล่อยเช่านานเท่าไรล่ะหวังหยางถาม ลูกชายผมเพิ่งไม่กี่เดือนเองระยะเวลาสั้นๆนี้คงปล่อยเช่าตลอดแน่นอนเอาแบบนี้ไหมสัญญารอบละสามปีดีไหมเจ้าเหวินเทากล่าว สามปีก็ได้อยู่นะแต่ฉันทำเรื่องขนส่งฉันต้องเก็บข้าวของอีกเรื่องนี้ก็ต้องใช้เงินแต่ถ้าเซ็นสัญญาร่วมกันอย่างน้อยๆก็ต้องสิบปีเงินค่าเช่าในช่วงเวลาสิบปีนี้ห้ามเปลี่ยนหลังจากสิบปีให้หลังถ้าค่าเช่าปรับเพิ่มฉันมีสิทธิพิเศษก่อนใครตกลงไหม เจ้าเหวินเทาใจถึงมากงั้นเอาตามนี้ครับระยะเวลาทำสัญญาสิบสองปีเป็นข้อตกลงที่ดี น้องเจ้าใจถึงดีจริงๆหวังหยางเห็นเจ้าหวนเทาไม่อิดออดแม้แต่น้อยก็รู้สึกมีความสุขมากเช่นกัน เจ้าหวนเทายิ้มผมเป็นพวกกลัวความยุ่งยากถ้าพี่ไม่เช่าผมก็ยังต้องไปหาคนอื่นอีกแต่ก็นะพี่หวังผมให้เวลาพี่สองปีแล้วพี่ก็ต้องจ่ายเงินมัดจำด้วยนะ หวังหยางพยักหน้าเรื่องนี้ไม่มีปัญหานายว่ามาเลยเงินมัดจำเท่าไหร่ มัดจำสำหรับหนึ่งปีแล้วกันเจ้าเหวินเทากล่าว หวังหยางก็ตอบตกลงจากนั้นก็ถามเรื่องค่าเช่าตอนแรกเจ้าเหวินเทาต้องการ สี่หมื่น หยวนในสามปีหวังหยางคิดว่าแพงไปจึงต่อรองราคาท้ายที่สุดจึงได้ข้อสรุปที่ สองหมื่น หยวนในสามปี แบบนี้เมื่อรวมเข้ากับเงินมัดจำหนึ่งปีเจ้าเหวินเทาก็สามารถนำไปซื้อฟาร์มกระต่ายได้แล้ว หลังจากเจรจาเสร็จแล้วเจ้าเหวินเทาและหวังหยางก็ชนแก้วพูดคุยสานสัมพันธ์กันหลังจากดื่มหมดก็เซ็นสัญญาร่วมกันครั้นได้เงินมาการแลกเปลี่ยนก็เป็นอันเสร็จสิ้น ธุรกิจในตอนนี้โดยพื้นฐานก็จะสิ้นสุดลงที่โต๊ะเหล้ากันทั้งนั้นพอเหล้าลงท้องคนแปลกหน้าก็สนิทกันมากขึ้นยิ่งเป็นคนที่รู้จักกันแล้วการพูดคุยจึงคุยกันง่ายเป็นพิเศษ เจ้าเหวินเทารอจนรวบรวมเงินครบแล้วค่อยซื้อฟาร์มกระต่ายแต่หวังหยางไม่ทราบเรื่องนี้หวังหยางแค่อยากได้สถานที่สักแห่งสถานที่ที่เจ้าเหวินเทาพูดถึงก็ไม่เลวเลยจึงกลัวว่าจะพลาดเขาจึงยอมทำข้อตกลงได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ เรื่องนี้ก็ทำให้เจ้าเหวินเทาได้รู้ว่าข้อมูลในการทำธุรกิจเป็นเรื่องที่สำคัญมากเขาเตือนตัวเองว่าหลังจากนี้ต้องใส่ใจกับข้อมูลต่างๆด้วยไม่แน่เขาอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากมัน เขาทราบดีถ้าหวังหยางทราบว่าตนเองรีบร้อนเพื่อที่จะใช้เงินซื้อฟาร์มกระต่ายคงต้องกดราคาลงต่ำแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะซื้อตัดหน้าอย่ามองว่าเขานั่งร่วมโต๊ะกับหวังหยางแล้วจะได้ชื่อว่าพี่น้องมีความจริงใจต่อกันมากยิ่งกว่าพี่น้องตัวเองเพราะภายในใจของเขาทราบเป็นอย่างดีว่าในสนามธุรกิจไม่มีคำว่าพ่อลูกยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนสองคนที่เป็นคนแปลกหน้าหากคุณเห็นว่าความจริงใจเป็นเรื่องจริงอีกฝ่ายก็จะเอาเปรียบคุณแล้วยังด่าคุณว่าโง่ด้วย เจ้าเหวินเทาได้เงินแล้วก็ไปทำการโอนกรรมสิทธิ์ฟาร์มกระต่ายในช่วงบ่ายทำทุกอย่างตามขั้นตอนแต่ครึ่งวันแล้วก็ยังไม่เสร็จจึงต้องนอนค้างหนึ่งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ทำทุกอย่างจนเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจึงกลับบ้าน ช่วงค่ำเมื่อคืนเจ้าเหวินเทาไม่ได้กลับบ้านแต่ก็โทรศัพท์มาที่ทีมใหญ่แล้วบอกให้คนช่วยไปบอกเย่ฉูด้วยเขาไม่สามารถพูดว่าไปซื้อฟาร์มกระต่ายได้จึงบอกว่าธุรกิจมีเรื่องให้ทำนิดหน่อยแล้วก็เยี่ยมจริงๆพอถึงช่วงเช้าเรื่องนี้ก็ถูกกระจายไปทั่วหมู่บ้านและถูกกระจายแบบบิดเบือนอย่างมากด้วย รู้หรือเปล่าเจ้าเสี่ยวลิ่วเกิดเรื่องแล้วนะภรรยาของเหล่าหวังสามพูดด้วยท่าทางลับๆล่อๆนี่ใกล้จะข้ามปีแล้วเธออย่าพูดโกหกสิเจ้าเหวินเทาจะเกิดเรื่องอะไรได้ เธอยังไม่เชื่ออีกจริงๆนะเหล่าหลิวที่อยู่กระดึกที่ทีมใหญ่เมื่อคืนบอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากเจ้าเหวินเทาบอกว่ามีเรื่องเธอไม่เชื่อก็ไปถามดูสิ จริงเหรอ จริงสิ ลีเฟิร์นในตอนนี้ก็กำลังคุยกับพี่สะใภ้รองเจ้าอยู่ ได้ยินหรือยังน้องหกของเธอไปทำธุรกิจที่ในเมืองเกิดปัญหาเข้าแล้วนะ เกิดปัญหาอะไรพี่สะใภ้รองเจ้ากำลังยุ่งอยู่กับการเลือกถั่วเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกตกใจ นี่เป็นเต้าหู้สองหม้อสุดท้ายของปีนี้แล้วทำสองหม้อนี้เสร็จก็จะได้หยุดพักพี่สะใภ้รองเจ้าจึงไม่ได้รีบร้อนแล้ว ยังจะมีเรื่องอะไรได้อีกล่ะก็เรื่องค้าขายนั่นแหละเรื่องอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นฉันรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะที่ของที่น้องหกของเธอที่ขายออกไปเกิดปัญหาลูกค้าเลยไปแจ้งตำรวจหลี่เฟินดาวเป็นตุเป็นตะ พี่สะใภ้รองเจ้าได้ยินแบบนี้ก็แอบรู้สึกมีความสุขแต่สีหน้าของหล่อนกลับแสดงออกอย่างไม่พอใจอย่าพูดเหลวไหลของที่น้องหกเอามาขายไม่เคยขาดเลยไม่มีทางที่จะเป็นเพราะเรื่องนี้หรอก แล้วเป็นเพราะอะไรล่ะหรือว่าทะเลาะกันหลี่เฟินรีบเข้าสู่การคาดเดาที่สองน้องหกของเธอเป็นพวกชอบชกต่อยซะด้วยตอนที่ฉันแต่งงานย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไล่เลี่ยกับเธอฉันเองก็พอจะรู้ว่าน้องหกของเธอเป็นคนยังไงนี่ไม่ใช่ว่าชกจนอีกฝ่ายสาหัสหรอกนะ พี่สะใภ้รองเจ้ารู้สึกว่าไม่มีทางหรอกตั้งแต่เจ้าเหวินเทาแต่งงานเขาก็ทะเลาะกับคนอื่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแถมยังเป็นเพราะเผชิญกับความอยุติธรรมด้วยแต่หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจทำมาค้าขายมาโดยตลอดจะเกิดการชกต่อยขึ้นอย่างกระทันหันได้อย่างไรกันหลี่เฟินเห็นพี่สะใภ้รองเจ้าลังเลก็พูดในทันทีว่างั้นก็เป็นเพราะทะเลาะชกต่อยนั่นแหละไม่งั้นจะมีเรื่องอะไรได้ เจ้าเหวินเทาเป็นเพราะทะเลาะกับคนอื่นจึงถูกกักตัวอยู่ในเมืองคนที่อยู่ในเมืองต่างก็เชื่อแบบนี้คนนี้เติมหนึ่งประโยคคนนั้นเติมหนึ่งประโยค ท้ายที่สุดก็กลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าเหวินเทาถูกตำรวจจับกุมตัวไปเรื่องจึงบานปลายมากขึ้น เย่ฉูฉูไม่ได้ออกไปข้างนอกจึงไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นตอนนี้เธอกำลังตัดชุดใหม่ให้เสี่ยวไปหยางอยู่ เสื้อของลูกน้อยทำง่ายแค่วัดขนาดให้ดีใช้กรรไกรตัดเย็บด้วยจักรเย็บผ้าสี่ห้ารอบก็เสร็จแล้วแต่เย่ชูชูอยากทำชุดแบบใหม่ให้ลูกชายจะได้ใส่ชุดที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ขณะที่เธอกำลังขีดขีดเขียนเขียนอยู่เฮ่อซงจือก็เข้ามาหาด้วยความรีบร้อน ชูชูเธอทำอะไรอยู่เฮ่อซงจือเข้ามาในห้องและเห็นเย่ชูกำลังทำงานจึงเอ่ยถาม ฉันกำลังเย็บชุดให้ลูกอยู่เธอมาดูหน่อยแบบนี้สวยไหมเย่ชูชูทักทาย เธอยังมีกระจิกกระใจเย็บชุดอีกเหรอเหวินเทาของเธอเกิดเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอเฮ่อซงจือถามรัวเร็ว เย่ชูชูชะงักเกิดเรื่องเกิดเรื่องอะไร เฮ่อซงจือเห็นท่าทางมึนงงของเย่ชูหล่อนก็คิดแล้วว่าถ้าเกิดเรื่องกับเจ้าเหวินเทาจริงๆเย่ชูยังจะมีกระจิกกระใจนั่งเย็บชุดให้ลูกอีกเหรอ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ